ตำนานความเชื่อเรื่องลี้ลับในไทยมีมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องราวของเจ้าพ่อเสือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนเคารพยำเกรง กับผีตายโหง วิญญาณที่เต็มไปด้วยความแค้น วันนี้เราจะมาเปิดตำนานความเชื่อที่ถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน ถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ อันน่าสะพรึงกลัวระหว่างสองสิ่งนี้ ที่ร้านกาแฟในซอยหลังมหาวิทยาลัย เจและเพื่อนๆ นั่งคุยกันในร้านกาแฟที่กำลังจะปิด นี่พวกแก รู้ไหมว่าทำไมศาลเจ้าพ่อเสือที่พวกเราชอบไปไหว้ขอพร ถึงมีเรื่องเล่าหลอนๆ เยอะจัง เฮ้ยเจ จะเล่าอะไรตอนนี้วะ อย่าไปสนใจเลยนะ ไอ้เจมันก็ชอบหาเรื่องมาแกล้งเรา เฮ้อ นี่เรื่องจริงนะเว้ย เขาว่ากันว่าที่ศาลเจ้าพ่อเสือแห่งนี้ นอกจากจะเป็นที่สิงสถิตของเจ้าพ่อเสือแล้ว ยังเป็นที่ที่รวบรวมวิญญาณ ผีตายโหงไว้เพียบ นัด เสียงสั่น ผีตายโหง ผีที่ตายแบบไม่ปกติใช่ไหมวะ ใช่ คนโบราณเชื่อว่า ผีตายโหงมีแรงอาฆาตสูง เพราะตายแบบไม่ทันตั้งตัว จิตยังยึดติดกับโลกมนุษย์ ทีนี้พอมีคนไปไหว้เจ้าพ่อเสือ แล้วไม่ทำตามสัญญา วิญญาณพวกนี้ก็จะอาละวาดตามไปหลอกหลอนจนกว่าจะตายตามกันไป โอ้ย เจ เลิกพูดได้แล้วนะ ขนลุกไปหมดแล้ว ยังไม่หมด มันมีเรื่องเล่าที่น่ากลัวกว่านั้นอีกนะ ไฟในร้านดับวูบลงชั่วขณะก่อนจะติดขึ้นมาใหม่ กรี๊ดนั่นไง กูว่าแล้ว เฮ้ย ใจเย็นๆ ร้านมันเก่าแล้ว ในจังหวะที่เจกำลังจะพูดต่อ มีเสียงกระซิบเบาๆ ดังมาจากมุมมืดของร้าน เสียงลึกลับ มา ฟังเรื่องของเราสิ ทุกคนเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าพูดอะไร เวลา2 ทุ่ม ทางเดินเปลี่ยวๆ ระหว่างมหาวิทยาลัยกับศาลเจ้าพ่อเสือ ผีชายหนุ่ม แต่งกายเหมือนนักศึกษา มีเลือดไหลจากศีรษะ เจเดินกลับหอพักคนเดียว เพราะนัดกับฟ้าขอตัวกลับก่อน โอ้ย ไม่น่าไปเล่าเรื่องผีเลย นี่กูกลัวเองซะแล้ว เจเดินผ่านศาลเจ้าพ่อเสือเก่าๆ ที่รายล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่ และบรรยากาศวังเวง หืม ทำไมวันนี้เงียบจังวะ ทันใดนั้นเจก็เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งเดินอยู่ข้างหน้าเขา แต่ชายคนนั้นเดินแปลกๆ หัวเอียงไปด้านหนึ่ง เฮ้ย นั่นนัดนี่หว่า นัดมึงยังไม่กลับอีกเหรอวะ ชายคนนั้นหันกลับมาหาเจช้าๆ ใบหน้าซีดเผือด มีเลือดไหลจากศีรษะและสายตาว่างเปล่า ผีชายหนุ่ม เสียงแหบพร่า เราคือคนที่ไม่รักษาสัญญา เจตัวแข็งทื่อ เขาจำได้ทันทีว่าเป็นเรื่องที่เขาเพิ่งเล่าไป ผีชายหนุ่ม เจ้าพ่อเสือไม่พอใจ ในเสี้ยววินาทีนั้น ผีชายหนุ่มก็พุ่งเข้ามาหาเจอย่างรวดเร็ว เจล้มลงกับพื้นแล้วภาพก็ตัดไป รุ่งเช้า นักข่าวและตำรวจยืนล้อมศาลเจ้าพ่อเสือไว้ มีรถพยาบาลจอดอยู่ไม่ไกล พี่ตำรวจคะ นี่มันเจเพื่อนหนูเอง ตำรวจถามรายละเอียดเล็กน้อย แต่ฟ้าได้ยินเพียงเสียงวิทยุที่ดังขึ้นมาแววแววเสียงวิทยุ เบื้องต้น พบว่าศพมีรอยฟกช้ำตามร่างกาย และใบหน้ามีร่องรอยการถูกกัด แต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้ ฟ้ามองไปที่รูปปั้นเสือตัวใหญ่ในศาลเจ้าพ่อเสือ ที่ดูเหมือนจะยิ้มมุมปากอย่างน่ากลัว เป็นไปไม่ได้ เจ เจต้องไม่เป็นอะไร ทันใดนั้น เธอรู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆพัดผ่าน และได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหู เสียงลึกลับ คราวนี้ถึงตาเธอแล้ว ฟ้าหันควับไปรอบๆ แต่ไม่พบใคร เธอรีบวิ่งหนีออกมาจากที่นั่นด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เรื่องราวของเจเป็นเพียงหนึ่งในตำนานเล่าขานของศาลเจ้าพ่อเสือแห่งนี้ ที่ที่วาดกันว่ามีคนตายโหงมาเป็นจำนวนมาก และวิญญาณเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่รอบๆ เพื่อตามหาเหยื่อรายต่อไป และคุณล่ะ กล้าพอจะเดินผ่านศาลเจ้าพ่อเสือในยามค่ำคืนคนเดียวหรือเปล่า และนี่ก็คือเรื่องราวของตำนานผีเจ้าพ่อเสือและผีตายโหง ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หวังไว้ทุกท่านจะชอบและได้ข้อคิดดีๆ จากเรื่องนี้นะครับ หากใครมีความเชื่อหรือประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ สามารถคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าสยองขวัญ และตำนานลี้ลับที่เราจะนำมาฝากกันในตอนต่อไป ทุกการสนับสนุนของทุกท่านคือกำลังใจสำคัญในการสร้างสรรค์คลิปดีๆ ต่อไป ขอบคุณครับ